นางฟ้าเขาอาจจะให้มากกว่านั้น
อ๋อนางฟ้านางฟ้าคืออะไรวะ
ที่ถามว่านางฟ้านางทองหวานอะไรก็ในเมื่อมันใช้งานมาตลอด
<laughs> โอเคครับ ลูกค้าเคยมาประเมินไว้ครั้งหนึ่งนะว่าเป็นทองเท่าไหร่แล้วเราก็ยิงเปอร์เซ็นต์ก็ร้านนาฬิกาก็อาจจะประเมินทองได้ไม่เก่งหรือยังไงก็ให้ราคาที่น้อยกว่าทองไม่ได้บวกโรเล็กหรืออะไรให้นะฮะอันนี้เป็นโรเล็กนะฮะโรเล็ก สายทองคำ ตัวขอบเนี่ยทองคำแต่ไอตัวเรือนข้างในอาจจะไม่ใช่ทองคำนะฮะเราเคยยิงกันเปอร์เซ็นต์กันไปแล้วเดี๋ยวผมจะยิงอีกรอบหนึ่งนะ750อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น ทองคำที่ 75% ที่มันปั๊มไว้นะฮะต่อไว้750เนี่ย จะได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูน้ำหนักกันอีกทีนะเช็คผิวได้ 78% ตัวเขียน 75แสดงว่า อันนี้อาจจะเป็นส่วนเสริมที่ 78 ต้องกราบขออภัยแฟนๆโรเล็กเนี่ยนะฮะ ถ้ามีควันนี่นะ แสดงว่าทองเหลือง แต่นิ่งๆเลยไม่มีควันเลย สีนี้นะครับยิ้มยิ้มสีนี้ยิ้มยิ้มเลย ช่างก็ลุ้นนะว่ากลัวแบบว่าหลอมมาแล้วควันจะขึ้นเป็นทองเหลืองแต่นี้สีนี้ยิ้มยิ้ม ผลที่ได้ก็คือ ปึ๊บ 74.8 แสดงว่า เท่าเดิมมีน้ำประสานไปกวนเล็กน้อยจริงๆราคาทองตอนนี้อยู่ที่ 51,800 นะตอนนี้ครับผม น้ำหนักตอนแรกเท่าไหร่นะ55ก็ยังได้เท่าเดิมอ่ะเพราะว่าไม่มีอะไรเพราะเราแกะไปหมดแล้วพวกกระจกพวกอะไรก็จะเป็นน้ำหนักทองที่ 55.25 กรัมครับ 55.25% ทองที่ 74% 51,800 ราคาทองเป็นตัวตั้งนะคูณด้วย 0.0656 นะฮะเป็นตัวแปลงหน่วยบาทให้มาเป็นกรัมละเท่าไหร่ คูณด้วยน้ำหนักที่70เปอร์เซ็นต์ที่ 74% ครับกรัมละ 2,514 บาท 2,514 บาทครับคูณด้วย 55.25 138,898 แน่98 ก็เป็น 138,900 นะ 138,900 นะฮะจากโรเล็กก็เป็นก้อนแบบนี้แล้วอันนี้เป็นทางเลือกนะถ้าใครที่คิดว่าไม่ได้ใช้แล้วหรือเครื่องมันเสียแล้ว ก็เอาเข้ามาดูได้ไม่ใช่โรเล็กทุกเรือนจะเป็นทองนะฮะบางทีก็เคลือบแต่ตัวนี้เป็นทองเอาเข้ามาทดสอบได้นะมาตรวจเช็คนะมีน้องๆบริการครบครันนะฮะตรวจเช็คไม่ใช่ก็ไม่ได้คิดค่าบริการนะส่งคืนกลับไปนะแต่ถ้าใช่จะเปลี่ยนเป็นเงินแบบนี้ก็ได้นะฝากไว้นะครับสวัสดี